เรียบร้อย คุณพักผ่อนได้แล้วครับ
แล้วคุณล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวผมจะไปนั่งเฝ้าคุณตรงนู้นนะครับ
คุณชลพลคะ
ครับ
ฉันให้คุณค่ะ เป็นการตอบแทนที่คุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้หลายครั้ง
แต่ว่านี่มันเป็นของสำคัญของคุณนะครับ ครอบครัวคุณให้คุณเอาไว้อะ คุณจะมาให้ใครแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่ว่าฉันไม่ชอบลวดลายมันนี่คะ อืมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับฉันแต่ว่าเหมาะกับผู้ชายมากกว่า แล้วฉันก็อยากตอบแทนคุณบ้าง
แต่ว่ามันสำคัญกับคุณมากนะครับ ผมคงรับไปไม่ได้
คุณก็สำคัญสำหรับฉันเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีคุณเนี่ย ฉันคงตายไปหลายรอบแล้ว รับไว้เถอะนะคะ ถือว่าฉันฝากไว้ก็ได้ แล้วถ้าฉันอยากได้คืนเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวฉันก็มาทวงเอง
แต่ว่า
นะคะ นี่ ความทรงจำของฉันในอดีตฝากไว้กับคุณแล้ว ต่อไปนี้คุณห้ามทิ้งฉันไปไหนอีกนะคะ เพราะในความทรงจำของฉันตอนนี้ มีแค่คุณคนเดียว
โชคชะตา นั้นมักพาให้ต้องเจ็บ โชคชะตา พารักให้กล้ำกลืนและอดทนโชคชะตา นั้นมักแยกจากเราสองคนแต่ว่าฉั
อ่า
นจะไม่ยอ
ผมแค่รับฝากไว้ก่อนเฉยๆนะครับ
ต่อจากนี้ จะมอบชีวิตและใจให้เธอ ไม่ว่าเธอนั้นจะเคยเป็นของใคร จะสักเท่าไร ฉันก็ยอมจะดูแลเธอที่รักไม่ทิ้งไม่ไปไหน
นี่เออ จะกลับกันแล้วเหรอ
ค่ะ
เออเหมียวเดี๋ยวก่อนคือ เดี๋ยวฉันจะไม่อยู่ที่ร้านสักพักนึงอ่ะฉันฝากเหมียวดูแลร้านแทนฉันด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะรีบกลับเถอะจ้ะ
ค่ะค่ะ
แกเป็นใครอะ แกอย่าทำอะไรฉันเลยนะแก แกอย่าทำอะไรฉันเลยนะแกอย่าทำอะไรฉันเลย
จากนี้ จะมอบชีวิตและใจให้เธอ